ไม่โดนไม่โดน ปลาช่อน อ่อนต่อยมากเลย ยิงใกล้ๆไม่โดน โอ้ไหม โอ้ ลงมาน้ำใสๆครับ น่าจะข้ามครับ ดู ดูครับ ดูดู ดูนี่ก็หัวเลย ตัวเล็กขึ้นจิบหลอกก่อนแล้วมาตัวใหญ่ขึ้น โอ้ยิงรีบเกินนะบอกซ้าย ดูนะ ไม่โดนเลย โอ้ จะโดนตัวเริ่มเลย สวัสดีครับนะฮะต้อมฟิชออนนะครับผมทานข้าวเสร็จแล้วนะครับมากับแม่บ้านกับเด็กครับนี่ก็กินของหวานครับพอดีเผ็ด <laughs> เข้าหมายกันครับวันนี้ เวลาครึ่งวันครับมาออกหมายวันนี้วันอาทิตย์นะครับ มากับน้องโจน้องโจอยู่ฝั่งตรงข้ามครับดี เดี๋ยวหมายที่ผมจะขึ้นจะเป็นหมายนี้นะฮะต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ระยะยิงไกลหน่อยนะครับวันนั้นผมยิงพลาดไปสองสามทีชะโดฮะ แต่อีกต้นนึงอยู่ฝั่งทางนู้นครับเดี๋ยวขึ้นหมายกันดีกว่าครับโอเคครับ นี่สภาพหมายแล้วครับเดี๋ยวผมจะขึ้นต้นนี้ นู่นน่ะน้องโจขึ้นอยู่ต้นนู้น ทำหางนั่งอยู่นู้น มันมีปลาขึ้นอยู่นะแต่ว่ามันขึ้นระยะไกลนะครับจากระยะที่ผมยิงไปนี้ก็มี ถ้าใต้นี้ก็สิบเมตรนะแต่ถ้าเป็นแถวตรงนี้ยี่สิบกว่าเมตร ถ้าเลยแนวนี้ไปเกินสามสิบเมตรบวกทั้งนั้นยิงยิงยากนะครับผม แล้วก็น้ำใสด้วยนะครับแต่มีตัวนะครับเห็นหลายครั้งแล้ว รอแค่โอกาสเหมาะๆก็อาจจะได้ตัวแต่ถ้าโอกาสไม่เหมาะก็ ไม่ได้ตัวนะเดี๋ยววันนี้ลองเฝ้านะเอาขึ้นไม้ก่อน ไป เจอกันบนไม้ครับ สับเลย ถึงยกเผื่อเอา <laughs> ปลาอะไร อ๋อ นู่นไงอู้ปลากายขึ้นช้าๆ ปลากายน่ะน่าสับตาม แน่ โอ้โห โอ้โห ทันไหมนั่น อุ้ย ไอ้กาย ไม่ได้ยิงจังหวะขึ้นที่จังหวะแรกแต่เห็นมันแวบลงไปก็ตามเลย ถ้าโดนนี่โคตรฟุก โอ้ย ได้เสียวอยู่ ไอ้กายกายขึ้นทีเผลอ โอ้โห โอ้โห โอ้เป็นไง อย่ามาขึ้นให้เห็น เราช้ากว่ามันเราต้องตัดลึกลงไปอีก ไม่งั้นไม่ทันมัน ต้องกาย มีห้าสิบเมตรอ่ะ โอ้โห ถ้าโดนนี่บอกเลยว่าสถิติช่องไกลปะนี่ <laughs> ใช่ไหม ฮะ กี่นาที
ไม่ได้จับไว้ครับ
นั่นไงบอกให้จับตั้งแต่ครั้งก่อน ประมาณสิบนาทีได้อยู่มั้ง
ประมาณสิบสิบห้านาทีแล้วครับ ที่เดิมครับเมื่อกี้
อ่ะ ข้ามฝั่งก่อน หมาขึ้นอยู่ตรงนู้น ข้ามไปหาน้องโจก่อนฮะ
ลุยขนาดนี้ต้องหมานเหรอวันนี้
ฮะ
ลุยขนาดนี้ต้องหมานเหรอวันนี้ ฝั่งนี้ผมก็ลุยมาเหมือนกัน
ว้า สไตล์เดียวกัน แอดด้า
มันขี้เกียจใส่เกง
อันนี้มากับน้องโจครับ
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ออกหมายทุกวันอาทิตย์ครับช่วงนี้ ไม่ใส่รองเท้าได้ไหม
ได้ครับ
ไหนไหนข้างนึงนี่เหรอ
ครับผม
ใส่ดีกว่า
มันมาทำไว้ให้ละ
ขอบคุณครับน้องถางหมายไว้ ว่าจะมาหลายทีแล้วขี้เกียจลุยนะครับ เพราะว่ามาสาย กลัวไม่คุ้มค่าถางนะ
แล้วบันไดไปตั้งตรงนั้นผมว่าเหมาะอยู่นะ
อืม
ตรงช่องนั้นพอดีครับเนี่ย
โอ้นี่ไงจิบ โอ้นี่ไงจิบ ให้ดูนี่ไง
ตรงช่องพอดี
นี่ไงดูจิบ
ครับ
นั่นไงโอ้ย โอ้ย
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไกลนะ
จิบสวยจิบสวย สับเลยมีโอกาส วัดดวงเลย
ตัวเอาใส่ลูกจิกเลย
ใช่ใช่ยิงตัดออก ต้องจับเวลามันถึงจะไม่ได้เปิดกล้องเกอร์กล้องมันร้อนบางทีมันตัดก่อน
มันมันจะไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่
เปิดกล้องไม่ทัน
โอ้ย
อุ้ยขาวจั๊วเลยโดน
โดนไหม เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะ
โดน
เฮ้ยโดนโดน
โดน
ยิงตามตูดไง ยิงตามตูด
โอ้โห
โดนเฉย
โดนเต็มไหมอ่ะ
ไม่รู้
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงมาแล้วนะ
ไม่รู้ปัญหาคือเราไม่รู้ว่ามันโดนเต็มหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โห
ไม่โดนเฉย
มันก็ลงไม่เร็วด้วยไง
โอ้ครับ
ก็เลยวัดดวงเลย
ขาวจั๊วเลยเมื่อกี้
โอ้โห นู่น ฟองอยู่ตรงไม้ครับ ระยะเอาเรื่องครับ สองทีละจิบ
สามสิบได้ไหมสามสิบ
มีลุ้นอะระยะเนี่ยมีลุ้นโอ้ยมุดใต้แหน เราไม่รู้ว่ามันโดนเต็มหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยๆโยกมาก่อน ยิงปลาจิบนี่บอกไม่ได้นะครับว่ามันจะเต็มหรือเปล่า
ขาวจั๊วเลย
ขาวจัวเลย เฮ้ยออกมา ออกมาจากแหน
มามากเลย
มันมีแหนตรงนั้นไงถึงว่ามัน มันไปมุดกันอยู่ตรงนู้น ค่อยๆอัดออกมา
ไม่ค่อยอยู่
ค่อยๆอัดออกมา อันนี้สายร้อยยี่สิบปอนด์
โอ้มาเป็นพวง
ไอ้หนักนี่
มาเป็นพวงเลย
ไอ้หนักนี่ไม่รู้ว่าปลาหรือว่าไอ้สาหร่ายนะ
ครับ
แต่หนักสาหร่ายแน่นอนไม่รู้ปลายังอยู่หรือเปล่านะครับ
โอ้โหมาเป็นพวงเลย
เฮ้ย ปลายังอยู่หรือเปล่า
นิ่งเลย
เออนิ่งเลย โอ้โห
น่า น่าจะอยู่
ยิงปลาจิบ แล้วยิงตามเนี่ยไม่รู้ว่าโดนเต็มหรือเปล่า ทำไมนิ่งไปวะ ไม่เอื้อไม่แอะเลย โอ้ยอยู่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 ยังอยู่อยู่
โอ้
ยังอยู่อยู่
เดี๋ยวไปส
อาจจะมีรายการซ้ำครับ ไหนน้องโจซ้ำนะ นี่ครับ ปลาพวงของแท้ครับ งัดสาหร่ายออกมาหมดเลย โดนหางหรือเปล่าโจโจเห็นตัวแล้วโจ
อย่าบอกนะว่าโดนหาง
โจเตรียมซ้ำนะ นี่ สับเลย โอ้ยเดี๋ยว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  กลัวโดนไม่เต็มไง ล้างมากแล้วขาดเนื้อ น่าจะโดนแถวแถวหางอะ สับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีจังหวะสับเลยนะ
บังด้วยไงครับ
โดนเต็มหรือเปล่า อืมเดี๋ยว ใส่ต้องลงข้างล่างแล้วครับ บังบังมุมไหม
บังครับบัง
บังบัง เดี๋ยวให้น้องสับข้างล่างเข้าเซฟดีๆนะระวังนะ ปืนขึ้นยางด้วย มันขึ้นคู่กันนะฮะ ขึ้นสลับกัน
บัง
ไอตัวนี้ขึ้นจิบแล้วลงช้าครับยิงตามไปโดนหางครับขาวแวบเลย ยิงจ้องประกายตรงมุมนี้นะฮะนี่ไอโดขึ้นก่อน ดูแล้วมันขึ้นลงไม่เร็วก็เลยสับครับ เดี๋ยวให้น้องลงไป
บัง นี่ขาวตรงนี้เหรอ
แต่มุมผมนี้ได้อยู่แต่ว่าต้องชะเง้อลงไปยิง อาจจะต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
เอาเลยไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงได้ไหม
พอได้อยู่ครับ
อ่ะถ้าเดี๋ยวผมยกขึ้นให้นิดนึง สับต่ำๆไว้นิดนึง โดน น่าจะโดนอยู่มั้งดังตึกขนาดนี้ หรือเปล่า <laughs> มีมีนะซ้ำปลาแล้วไอ้ลูกดอกไปฟาดสายกันขาด <laughs> ไม่หรอกแต่
โดนครับโดน
โดนไหน อ่ะพอดีกล้องตัดครับร้อนจัดครับ
กองไก่
แต่ว่าซ้ำได้แล้วฮะน้องโจซ้ำให้ได้ละ เดี๋ยวผมต้องมุดเอานี่ปลาอยู่ริมตลิ่ง น้องโจซ้ำให้โดนอยู่นะครับ หงายท้องไปละ โอ้ยมีไซอยู่ โอ้ ไม่หลุดหรอกระดับโจซ้ำให้ เข้ากลางตัวเลย
เข้ากลางเลยวะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปวินิจฉัยว่าลูกไหนลูกซ้ำลูกไหนลูกโดนนะ แต่คิดว่าตัวกลางตัวนี้น่าจะลูกซ้ำครับ
โอ้โหมีไฟอยู่
ว่าลูกที่ผมยิงนี่ยิงตามไป โฮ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 
กลางตัวเลย
โจซ้ำใช่ใช่ โอ้
สามถึงไหมครับ
น่า ดู <laughs> เกือบไม่ได้กินโจ
โอ้ไม่ร้อยสายอีกแล้ว
ไม่ไรยิงไกลจัดไงครับนี่
ไกลจัดเมื่อกี้นี่
แล้ว แล้วปลามันจิบลงไปแล้วด้วยครับดูดิ
โดนหางเลยเหรอ
<laughs> โดนตรงนี้ แล้วลูกดอกฝังอยู่แค่นี้เชือกร้อยยี่สิบปอนด์นะ
ยังหมาอยู่
<laughs> แต่มันเหนียวไงไปโดนส่วนเหนียวใช่ไหม อันนี้ น้องโจซ้ำให้นะครับนี่
ร้อยสาม
ร้อยสายลูกซ้ำนี่ เข้านี่ ทะลุ ทะลุหัวโอ้ โจซ้ำให้จากมุมทะแยงครับนี่จากนี้ทะลุนี่เลย
ตีตรงหัวเลย
โอ้โห มาแล้วนะครับนี่ โอ้โห น่าจะใกล้ๆสามโลอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยชั่งดู มันมาแล้วครับนู่นขอบคุณน้องโจซ้ำให้ไป มากับน้องโจไม่ผิดหวังครับ มันมัน เดี๋ยวเซ็นเซอร์เลือดด้วยนะฮะ โอ้โหหมานแล้วครับหมานหมานเดี๋ยวดูผลงานกันต่อนะครับโอเค
สาม
น่าจะมีใกล้สามอยู่ผมว่า
ไม่สาม
ออกไงเนี่ย อุ๊ยได้อยู่ หมุนออกแล้วอุ้ยลูกงอเลย อันนี้ใช้ลูก พอกเจ็ดเซนนะยาวสามสิบห้าลูก สี่จุดสอง นะฮะ มุดน้ำดีฮะยิงประกายได้ เดี๋ยวมีกิโลอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะฮะ เดี๋ยวให้น้องโจถือกล้องให้นะ ศูนย์ศูนย์หน่วยเป็นกิโลนะฮะเห็นตัวเลขเนาะ เดี๋ยวให้น้องโจถือกล้องให้ ศูนย์ศูนย์นะฮะ ชั่งดูเลยเพราะบางทีปล่อยให้ปลาแห้งแล้วไปชั่งน้ำหนักมันลด <laughs> กว่าจะกว่าจะถึงตอนเย็น โจว่ากี่กิโล
เกือบสามครับ
เลย โอ้ยมือสั่น สองจุด สองจุดเก้าสามครับเกือบสามกิโล
สองจุดเก้าสามโอเคครับ
โอเคครับเกือบสามกิโลครับมันหมานครับน่าจะเป็นโทฟี่หรือเปล่าเดี๋ยวสงครามยังไม่จบลุยกันต่อครับ มีคู่กันอยู่อีกสองสามตัวครับ ไปเราเฝ้ากันต่อ
ครับ
หมายสวยครับขอบคุณครับ อุ้ย เกือบโดนหางอีกแล้ว
โอ้โดนพอดี
โอ้ยออกซ้ายไปนิดเดียวชะโด ลอยค่อยๆจิบเลย
โอ้ใหญ่อยู่เมื่อกี้
อุ้ยเสียดายเสียดาย เสียดายออกซ้ายไปนิดเดียว ถ้าออกขวานะโดนเต็มเต็ม โอ้โห เสียดาย
ใหญ่อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหไม่น่าพลาดเลย ทำไมปืนออกซ้ายวะเนี่ยออกซ้ายไปหางเลย อุ้ยขึ้นจิบหนึ่งๆเลยเมื่อกี้นี่
ผมเห็นมัน
โอ้ยโดนไหม โอ้โห เกือบ ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่เฮ้ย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 นึกว่าไม่โดนเฮ้ยก็ว่าตัดสวยอยู่นะ โอ้ยนึกว่าไม่โดนแล้วครับ เฮ้ยสายวิ่งเฉย โอ้โหดูดิยิงโดนปลาไม่รู้ว่าโดนครับ ใช่ใช่มันจิบแล้วมันลงแล้วยิงตัดหนามเอา สุดเดียวกับตัวแรกแต่ว่าตัวนี้หันข้าง โดนเฉยนึกว่าไม่โดนแล้วนะ น่าจะเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห จิบแล้วมันลงไปแล้วเราตัดน้ำไง พี่ก็นึกว่าไม่โดน สายก็ไม่วิ่งตอนแรก โอ้ยเข้า เข้าสาหร่ายแล้วครับ เดี๋ยว ค่อยๆงัดออกมาครับ มือซ้ำเราอยู่ฝั่งนู้นฮะ <laughs> มือซ้ำไม่อยู่ด้วย โอ้ยพันสาหร่ายมาอีกแล้ว อุ้ยโดนเต็มไหมนี่ โดนเต็มไหมนี่ อุ้ยกลัวโดนไม่เต็มอีกแล้วดิ เฮ้ยลูกดอกขวางมาเลย ไม่เห็นตัวปลาด้วย อยู่ไหนแล้วปลา เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่เอ้ยนึกว่าไม่อยู่ ทำให้ตก ทำให้ตกใจ อ้าย อุ้ยสายจะขาดโอ้ยสายจะขาด สายเป็นรอย อุ้ยสายเป็นขุย โอ้ยโดนหางอีกแล้ว โอ้ยโดนหางอีกแล้ว วันนี้โดนหางทั้งวันเลย โอ้ยตัวนี้ตัวไม่ใหญ่โอ้ยโดนไม่เต็มด้วย โดนหางโดนไม่เต็ม โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยสายเป็นขุย เสียดสีอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือซ้ำเราไม่อยู่ด้วย เดี๋ยว เอาไงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชัดๆก่อน น่าจะได้อยู่เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างดีกว่า มือซ้ำเราไม่อยู่ด้วย เดี๋ยวนะ ใจเย็นลูกใจเย็น โดนหางอีกแล้ว โดนหางสูตรเดียวกันเลย โอ้นึกว่าไม่โดนละ สายก็ตอนแรกสายไม่วิ่งไงนึกว่าไม่โดน นี่จิบหลายทีแล้วไอ้ตัวเนี้ย จิบหลายทีละ เอ้า เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ไม่มีคนซ้ำให้ปลามันลอยละ ลงไปข้างล่างครับ มือซ้ำเราไม่อยู่มือซ้ำเราไปเลาะ นิ่งตะลิ่งอยู่ นี่ถือกระบอกสายลงมาเลยฮะ ดูก่อนมีไซส์ไหม นี่ มุดเอามุมเดิมเลย โอ้ย หลังมากแล้วลูก โอ้ย ชุบชุบ easy easy อุ้ยเกี่ยวหางเกี่ยวหาง เกี่ยวหางเกี่ยวหาง ชุบ ปุ๊บ เอาขึ้นฝั่งก่อนเฮ้ยมีไซส์อยู่ มีไซส์อยู่โจ <laughs> วันจะหมาเนาะโดนติ่งหางเนาะ <laughs> ดูแล้วกันครับ ดู <laughs> ดู ดูโดนปลายหางนิดเดียวครับนี่ <laughs> นี่ฮะแต่ร้อยสายนะดีที่ร้อยสายฮะโดนเต็มอยู่ครับ แต่โดนแค่ปลายหางนะปลามันจิบนะครับ จิบแล้วกำลังดำลงนะ โอ้โหตัวนี้ได้แบบ งงๆครับไม่วิ่งครับตอนแรก เออเหอ ไซส์ประมาณน่าจะ เกือบสองโลอยู่มั้งเดี๋ยวชั่งเดี๋ยวค่อยชั่งกิโล ดูนะฮะ นี่ โดนปลายหางครับ <laughs> แต่ร้อยสายอยู่ตัวเนี้ย นี่ฮะ ตัวเล็กกับตัวแรกนะครับผม อ้าวมันมัน โอ้ยมองลงไปนึกว่าตัวนิดเดียวเอาขึ้นมามีไซส์อยู่นี่ นี่เกือบไม่ได้กิน มันมัน นี่ฮะ บ่ายบ่ายคอยมาก็ เริ่มหิวแล้วครับผมก็ได้ขนมปังเนี่ยกับน้ำเปล่า ส่วนน้องโจก็ลงไปทานข้าวนะน้องโจจอดรถไว้ฝั่งนู้นแต่ผมจอดรถฝั่งนู้นนะ นู่นรถผม เข้ากันคนละฝั่งอะ ยังพอมีตัวอยู่ฮะแต่อุปสรรควันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับผม ปลาก็จิบเรื่อยๆครับผมแต่ว่า ปัญหาคือมันยิงยากหน่อยนะครับหนึ่งคือมันจิบอยู่ไกล ถ้าเกิดช่วงลมมาแล้วก็แสงแดดวันนี้แดดไม่ค่อยมีด้วยนะ ถ้าไม่ค่อยมีแดดบางทีมันมองไม่ทันมันจิบแล้วมันลงอ่ะ ก็ต้องวัดดวงฮะเดี๋ยว ขออนุญาตเติมพลังก่อนนะครับผม อ่า อ่าทานเสร็จเดี๋ยวก็ ลองเฝ้าต่อครับเผื่อเผื่อแดดจะออกแล้วก็ไม่ลมครับเผื่อจะได้ช็อตยิงอีกครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวแนะนำนะครับอุปกรณ์หลักที่ช่วยให้มองเห็นปลาเนี่ยวันนี้ผมออกหมายครับอ่าใช้เลนนี่ครับแว่นตาเลนสีชานะครับผมตอนนี้ผมอ่าสั่งมาขายด้วยนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวจะใส่กลับเข้าไป ขายด้วยใช้เองด้วยนะครับผมตัวนี้อ่าราคาแค่ร้อยเดียวนะครับผมอ่าไม่รวมส่งนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ประจำก็คือเลนออโต้นะครับผมถ้าเป็นอ่าเดี๋ยวเย็นเย็นสักหน่อยแสงเริ่มหมดก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นเลนออโต้นะครับผม อ่าถ้าเป็นช่วงแดดจ้าๆเลนสีชานี่ก็จะใส่สบายตากว่านะครับแต่เลนออโต้ก็ใส่ได้นะครับกลางแดดครับถ้าสนใจก็นี่ฮะ ขึ้นลิงก์ให้แล้วนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ใช้ดีจึงอยากบอกต่อนะครับผมอย่างมันราคาไม่แพงนะครับราคาจับต้องได้ อ่ะเดี๋ยวเฝ้าหมายกันต่อครับ ไป โดน ชะโดป๊อก เฮ้ยอย่าหลุดนะ มุมต่ำๆนี่อย่าว่ายิงง่ายนะฮะ นี่ โดนเต็มอ่ะชะโดป๊อกครับ เล็กใหญ่นับหนึ่งฮะโอ้ยขาดเนื้อซะ โอ้ยอย่าหลุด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  ดำ ไอ้ชะโดกับไอ้ช่อนสับก่อน ค่อยคุยกันทีหลัง โอ้ยเข้าเต็มอยู่ นี่ครับ มาช่วงเย็นย่ำ เข้า เข้าหัวเลยครับ หมดสิทธิ์เถียง มันมัน โจตามสาม ชะโดป๊อก ครับโน่น้องโจอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ โรลเลอร์ใจร้ายอีกแล้ว <laughs> น่าจะไอตัวที่มันมาจ้องหน้าผมตอนที่ผมนั่งกินขนมปังนั่นแหละ เย็นๆล่องกลับ ใช่ อ่ะ เล็กใหญ่นับหนึ่งครับมันๆครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ นี่ผลงานเรานะครับวันนี้มากับน้องโจม บุกหมายใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมกันนะครับวันนี้ โอ้ นี่ ผลงานรวมกับน้องวันนี้ทั้งหมดสี่แต้มนะครับมีกระสูบน้อยติดมาตัวนึงอุ้ย จริงๆกระสูบวันนี้เห็นเยอะอยู่นะครับแต่ว่า
อันนั้นแข็งแล้วนะ
เราจ้องยิงปลาใหญ่กันก็เลยไม่ได้ยิงกระสูบ ก็สาม ชะโดได้สามแต้มตัวนี้โทฟี่ของวันนี้นะครับผม ช่างช่างตอนยิงแล้วแอบมาดูใกล้ๆสองโลเก้านะครับตัวนี้โอ้โหน้ำไหล ตัวนี้สองโลเก้า ส่วนตัวนี้ยังไม่ตายเลยใส่ไว้ตั้งนาน ตัวนี้โลเก้า วันนี้อย่างฟุกนะครับผมยิงระยะเอาเรื่องอยู่ครับโดนปลายหางทั้งสองตัวนะครับมันเป็นลักษณะปลาจิบแล้วก็ดำลงนะครับผมส่วนตัวนี้โดนเต็มๆครับล่องมาทางใต้ตัวนี้ของน้องโจเดี๋ยวป้าแบ่งให้น้องโจของเราเอากินไหม
เอาไปขาย
เอาไปขายตัวนึงเหรอ อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้น้องโจนี่คู่นี้เอาให้น้องโจเอาไปทำส้มเดี๋ยวเราเอาตัวเดียวตัวนี้
ฮะ อืม
มาด้วยกัน
ปลาอย่าลืมเอาปลาไปต้มให้ก่อนนะ
ก็ วันนี้นะครับผมอ่าเปิดหมายใหม่นะครับก็ต้องขอบคุณน้องโจนะครับผมเป็นคนเป็นคนเปิดหมายให้นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม
น้องโจขึ้นขึ้นไปถางหมายให้นะครับผมถึงมี
ทำหมายให้ด้วย อ่า
ขึ้นไปทำห้างให้เลยครับวันนี้
ที่ ใช่ทำทำไว้อย่างเหมาะเลยครับแบบนอนได้เลยอะ
อ่า
ทำไว้แบบ แบบ วิวสวยมากไม่งั้นก็ไม่ได้มีแต้มแน่นอนครับวันนี้ถ้าไม่
แก๊งแก๊งนี้ทำไมรองเท้าส้มรองเท้าเหลือง
ถ้าถ้าไม่มีน้องโจวันนี้ไม่ไม่มีแต้มแน่นอนครับเพราะว่าน้องโจทำหมายไว้เหมาะมากครับมันอยู่อยู่ในมุมที่มองเห็นปลานะครับผม
อืม
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าลอดแห้วกันนะครับผมถือว่าหมานอยู่เดี๋ยวยังไงก็จะกลับมาทำคลิปอย่างนี้ให้ชมนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ หมานหมาน
ชอบสีรองเท้าแก๊งนี้
ไอตัวนี้อย่างฮา
ครับ
ยิงไปนึกว่าไม่โดน
ดูดไป
นี่โดนไฟหางเลย
ทั้งสองตัว
เออตัวนี้โดนนี่ไอตัวนี้ไม่ไม่ร้อยหางไม่ร้อยไปสายนะลูกปักอยู่นี่ มันไม่หลุดเลย แต่ไอตัวนี้เนี่ยยิงยิงโดนนึกว่าไม่โดน